แต่งแต่งกิ่งต้นมันตะเนี่ย ต้นมัน บ่สูงปานใดเนาะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งต้นมะกรูด
อืม เราจะมาเอากิ่งมัน กิ่งมันไปไปชำมันสิได้บ่ สิลองเบิ่งแหม เราสิเอาไปชำเบิ่ง
อันจะหากิ่งที่บ่แก่แล้วก็บ่อ่อนมากเด้อจ้า นี่ น่าจะได้แล้วนะคะ กิ่งนี้ กำลังพอดี เดี๋ยวอันจะตัดเลยจ้า เดี๋ยวหาอีกกิ่งหนึ่งเนาะค่ะ
หาเฮ็ดเบิด แต่ว่าเราก็ได้เซ็นชื่อเนี่ยมันก็บ่ได้ตกหล่นไปไสแต่ว่าเขาให้เฮ็ดอันนี้ใหม่ เอาใบใหม่ เอาของอยู่ ได้หลายกิ่งแล้ว
ได้หลายกิ่งแล้ว
พอแล้วจ้า
พอแล้วจ้า
กิ่งกำลังงามพอดี วันนี้อันจะมาชำกิ่งมะกรูด เฮ็ดแบบ ควบแน่นเนาะค่ะ เดี๋ยวอันจะลองเบิ่งเนาะค่ะ นี่ ใบมะกรูดงามงามนะจ๊ะเพื่อนๆ อันจะเลือกกิ่งที่บ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปเนาะจ้า นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสิ่งที่ต้องใส่เนาะค่ะ นี่คือหาแก้ว แก้วแบบใดก็ได้เนาะจ้า แล้วก็มีหนังยาง มีถุง แล้วก็มีขี้ดิน ที่เราเตรียมไว้เนาะจ้า เดี๋ยวอันจะมาทำให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะ นี่อันก็ได้เลือกกิ่งไว้แล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้ากิ่งนี้ เราก็จะมาเด็ดใบออก ใบนี้ เอาไว้ไป เฮ็ดกับข้าวได้จ้า น้ำยาว จะออก ประมาณนี้นะจ๊ะ มดแดงน้ำ เหลือไว้ประมาณสามสี่ใบนะจ๊ะ เพื่อให้เขาแตกยอดนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วอันจะมาเลาะน้ำออก
นี่เด้อ นี่เด้อเพื่อนๆตัดน้ำ ประมาณนี้ แล้วก็เรา เราเอาเปลือกข้างนอกมันออกนะจ้ะ นี่ก็จะได้แล้วประมาณนี้ เรา แล้วเราก็จะเอาดินเนาะค่ะนี่ นี่ดินเราจะตัก เราของตักเลยจ้ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องกดแน่นนะจ๊ะ พอประมาณ แล้วเราก็เอานี้เสียบลงไป ก้านมันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอาไม้ประมาณนี้ไม้จิ้มลงไป ประมาณนี้ ประมาณสักสิบเซนหรือแปดเซนนะจ๊ะ แล้วเราก็เอาต้นชำลงไปเลย ไม่ต้องลึกขนาดนั้น
กดลงไปนิดนึงเนาะค่ะ แล้วเราก็จะเอาคลุม เอาถุงยางพลาสติก คลุม
ไม่ต้องรดน้ำนะจ๊ะเพราะดินมันเละมันเปียกแน่ นิดนึง ถุงก็อาจจะคับแน่หน่อยนึงนะพี่น้อง แต่ก็โอเคใช้ได้ นะคะแล้วก็เอา หนังยาง ให้อย่าให้อากาศมันเข้านะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ
เป็นอันเสร็จแล้ว มะกรูดชำแบบควบแน่น เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าประมาณจักสิบกว่ามื้อน่าจะแทงยอดเนาะค่ะ เพราะว่าต้นที่ ไอ เอากิ่งมานี่คือเพิ่นก็ควบแน่นคือกันเนาะจ้ะ ก็จะประมาณสิบห้ามื้อหรือว่าเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ที่ว่ารากเขาจะออก อันก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ